พาท่านผู้ชมมาดูสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนี่เลยครับท่านผู้ชมครับหลายคนบางคนก็ยังติดใจถนนอยู่นะครับว่าถนนช่องกลางเหลกลางนี่เอาไว้ทำไมก็จะเอาไว้ไปา ใช้เรก็ทังนั้นเรต้องรอเด่นข้างบนก็จะไปอาอาเบืองการนะครับนงกลางนี้ก็จะเข้าด่านนะครับจะเข้าด่านอย่างเดียวแต่ถ้าไม่อยากจะเข้าด่านจะออกไปเป็นงการก็ได้เหมือนกันนะครับเดืนกลการนี้นะข้างบนก็จะไปนงค่าข้างบนก็จะไปเบืองการนะครับทางปรชานนู้นเลยเดื้องการนี้เข้าเลยจะพานไปหน่อยก็จะเข้าด่าน ระยะทางไปก็น่าจะประมาณสค่200เมตรนะครับจะมีทางเข้าด่านฝั่งทางด้านที่จะมาถอยฝั่งทางด้านซ้ายมือทางขวามือนี่ก็จะเป็นทางออก จากด่านนะครับกำลังต่อจ้างกันอยู่แล้วช่วงนั้หลังไม่ใกล้จะจบแล้วว่ามีการพัฒนาข้างบนชวนมาดูถนนบายพาสฝั่งขาออกฝั่งบ้านดอนยงนะครับว่าไปถึงไหนยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินหน้าไปดูช่วงทางจับรถตรงนี้ครับท่านผู้ชมถ้าออกจากด่านนะออกจากด่านที่าท้านนิจจพาทไทยลาว จะเข้าประาการก็รถเล็ก,ลกลนะครับก็มาเข้าน,นี้ได้เลยเลี้ยวนนี้ได้เลยกับเ้าบึงการมาต้องยาวไปถึงตอนโยมนะครับแต่ถ้าเป็นรถใหญ่รถสิบล้อสิบ,รสบไรก็คงเลี้ยวไม่ได้นะครับก็เป็นรถเล็กนะครับเลี้ยวได้นะครับรถ,ถใหญ่ก็มาเลี้ยวโน่นตอนโยมเลยนะครับรถปูนก็เห็นเขาเลี้ยวได้อยู่นะกไ็ได้นะครับก็ไม่ยาว ถรถไม่ใหญ่ก็เลี้ยวกลับได้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ไม่ได้เลยนี่นะใต้จะพามันนี้เลยนะครับรถเล็กแบบนี้โอเคอาลมมาจากด่านมาตรงนี้ก็มาเลี้ยวนี้เลยนะครับถ้าท่านไปเที่ยวด่านแล้วอยากจะมาพักพิงกรัน เากะดำเนินเอาบป็นการเอาเป็นการ,าการตรงนี้ตรงนี้ครับทานผู้ชมนี่เลยใต้สะพาน,านจะเข้าบป็นการก็ได้นะครับเลนการนี่นะแต่ที่จริงแล้วาอยากจะให้เข้าเข้าด่านมากกว่านะเขาจะมีไฟแดงอยู่เลยไปประมาณสักสองร้อยเมตรก็จะมีไฟแดงให้รถหยุดรถเดินได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเที่ยวสะพานถ้าสะพานเสร็จเรียบร้อยก็ไา้นี่นี่น้ำขึ้นขึ้นน้อยขึ้นข้างบนก็าไปเข้าที่ด่านนะถ้าอยากจะเที่ยวสะพานมาดูความงามของสะพานต้องไปขึ้นที่ด่านเดินนะครับตรงนี้ไม่มีจังขึ้นนะไปโน่นไปโน่นเลยลงน้ำโขงโน่นเลยครับลงน้ำโขงโน่นเลยตามออย่างนี้มันก็เหมือนกับเสร็จแล้วนะสะพานนะครับ จะฟังฟังลาวบางคนก็บอกว่าชนกันแล้วนะสะพานฝั่งลาวนะครับเดี๋ยวแต่บางรายการจะ zoom ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่านะครับฝั่งลาวมันชนกันแน่เลยเตรียมมาพูดนะครับเราก็มองอยู่ไกลๆนะครับว,ว่าเห็นเขาบอกว่าชนกันแล้วนะสะพานฝั่งเล่นที่อยู่ฝั่ง,งในน้ำนะครับจะใช่ไหมแต่ฝั่งไทยเหลืออีกวักหนึ่งนะครับตรงนี้เลย น่็จะชนกันน่าจะอาทิตย์หน้านี่เลยครับเดี๋ยวบกก่าวประกาศโช o ให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่จะเป็นสะพานบนพื้นดินฝั่งลาวแล้วก็ในน้ํานะครับเห็นเขาบอกว่าชนกันแล้วนะอันนี้นะแล้วล,ลชนกันหรือย,ยังอ่ะนะครับถ้าใครรู้ใครเห็นอยู่ฝั่งลาวก็คอมเมนต์มาให้ดูให้รู้หน่อยนะครับว่าชนกันหรือย,ยังนะครับบนพื้นดินกับในน้ําของฝั่งประเทศลาวนะนี่เลยครับ ยังงงอยู่มันไกลก็มองมาเห็นนะครับว่าดูแล้วเหมือนกับชนกันแล้วนะหรือยังไงนะครับเห็นเขาเอาเอานั่งร้านนั่งอะไรมาวางข้างล่างแล้วนะตรงสะพานที่มันชนกันกับบุนพื้นดินฝั่งกับในน้ํานะครับฝา่งประเทศลาวนะครับมันไกลก็ซูมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแต่บางอนกันก็ไม่แน่ใจว่ามันชนกันหรือยังนะครับถ้าใครอยู่ฝั่งน้องก็คอมเมนต์มาให้ รู้หน่อยว่าชนกันแล้วหรือชนกันหรือยังนะครับไกลก็ชูมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูบางทีช่วงนี้เราก็อยู่ไกลแต่ก็อยากจะรู้อยากจะเห็นแต่ฝั่งไทยเนี่ยอยู่ว่าเปลยวครับก็ชนกันถ้าอยากจะเล่นเล่นก็น่าสนใจนะครับถ้าสะพานเสร็จเปิดเช้เมื่อไหร่ก็ฟองกันสะพาน ชมความงามบนะนะครับท่านผู้ชมนี่ 5, ตรงนี้จะเป็นทางออกถนนบายพาทางออกจากด่านนะครับที่มองเห็นนี่นะนี่เลยครับกำลังเทป,ปูนเทอะไรอยู่นะครับแต่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกโอเคแล้วครับไปได้แล้วนะครับแต่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกก็ติดอันนติดอันนี้เห็นว่าติดดินเจ้าของที่เขาไม่ยอมไม่สร้างอ้าวไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันนะครับมองมองส่วนบางบางที่นะ แล้วก็ติดตามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จทีฝั่งทางด้านที่ะตะวันตกฝั่งขาออกนี่มีปัญหานะครับแต่เขาก็วางเสาไฟเสาอะไรกันที่เป็นที่เล็บน้อแล้วนะครับตรงกลางนะตรงกลางถนนนะครับก็เทเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนก็ยังไม่ได้เทเพราะว่ายังติดที่ดินกับเจ้าของที่เขาอยู่นั่นๆน,นะครับท่านผู้ชมครับ